สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อซึ่งมื้อนี้เนาะทุกคนเรามีอาหารเด็ดมานำเสนอทุกท่านเนาะคือมื้อเช้านี้เราได้ไปตลาดเนาะได้ไปตลาดแล้วไปเจอตัวเงินนะคะ ทุกคนเราก็ได้ซื้อตัวเงินมาจะมาทำอบเงินให้ทุกคนได้กินเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งลักษณะเงินเราเนาะ น้องอยู่กะไปซื้อมาเนาะไปซื้อกับแม่มื้อเช้านี้เนาะทุกคน นี่เราก็ได้เงินมาซำนี้เนาะ โบแม่นตัวหมาเด้อทุกคน อันนี้คือตัวเงินเนาะเพิ่นครัวให้เป็นที่เงียบห้อยแล้วเนาะเพิ่นลกขนออกให้เนาะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่ เป็นแบบนี้ มูลค่าเงินตัวนี้เนาะทุกคนตกเป็นเงินอยู่กับ330,000กีบเนาะ ตกเป็นเงิน330,000กีบเงินลาวเนาะถ้าเงินบาทก็จะประมาณ1,000 บาทเนาะประมาณนี้เนาะทุกคน 1,000 บาทเนาะเงินตัวนี้เนาะนี่ นี่เพิ่นขาย อยู่ประมาณ2 โลปลายเนาะทุกคนตัวนี้2 โลปลายเนาะเขาได้ไปซื้อเป็นที่เรียบร้อยละคือตอนซื้อท่านเพิ่นก็ลกขนออกให้แบบนี้แล้วเนาะแล้วเราจะมาพาทุกคนมาเฮ็ดอบหงินกินเนาะ นานๆทีจะได้กินหงินเนาะทุกคน อยู่ตลาดชนบทของเฮานี้สิมีสัตว์ป่าอย่างน้อยกะสิมีดนๆจึงมีเนาะ ซึ่งบ่ฮู้ว่าเขาซื้อนี่แพงหรือถูกเนาะนี่ตัวซ้ำนี้เนาะทุกคนนี่มันบ่แม่นหมาเด้อมันเป็นตัวหงินเนาะเป็นหงินป่าหงินที่อาจ กินมากมายอยู่ตามป่าแล้วทุกคนเพิ่นไปได้มาเอามาขายเนาะแม่กับน้องยูไปตลาดเมื่อเช้านี้ไปเห็นแล้วก็เลยว่าไปซื้อมาเนาะเป็นจำนวน330,000กีบเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้บ่ฮู้ว่าแพงหรือถูกเนาะลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อทุกคนว่า2 โลปลายนี่แพงหรือถูก310,000กีบนี่เนาะซึ่งเราได้ซื้อมาในจำนวนนี้เนาะเดี๋ยวเราก็สิมาคั่วเนาะทุกคนมาคั่วแล้วสิไปเอ็ดอบกินไปเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะเพราะว่าน้องยูก็เคยกินหรือว่าหยังน้องยูก็บ่ฮู้เลยเนาะ คือนานๆทีสิได้ตัวหนึงหั้นนะเราก็บ่ฮู้ว่าเคยกินหรือยังเดี๋ยวเราก็สิเอาไปคั่วแล้วก็ไปเอ็ดอบเนาะไปเบิ่งว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บลองมาทดสอบเบิ่งเนาะทุกคน ทดสอบให้เป็นคลิปแรกเลยเนาะที่น้องยูได้ยินในช่องน้องแฟดบอมยูเนาะที่จะได้เอามาให้ทุกคนได้กินนำกันเนาะ นี่คือคลิปแรกที่เอาเงินมาเฮ็ดกินเนาะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปคั่วแล้วก็ไปเบิ่งว่าสิเป็นลักษณะสิการเอ็ดอบนี่สิเป็นจังใดเนาะ ว้าวทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็คั่ว
อันนี้ก็หัวผักบัว
บ่เราคั่วอันนี้มาก่อนละนี่เราคั่วแล้วแล้วเนาะก็สิได้ลักษณะแบบนี้เนาะแม่เนาะได้บักกะหลาย แล้วเราก็สิมาตำเครื่องอบเนาะ มีอันเดียวได้แม่เครื่องอบเนาะ
หัวผักบัว กับ
มักพริก
มักเพชร
มักเผ็ด เกลือเป็นนัว
อยู่นี่นะ บ่ทันได้ซื้อ
อ้าวยังไม่ได้ซื้อบ่
ตำเครื่องก่อนซื้อแล้วจึง
เป็นนัวติ
เป็นซื้อน้อยนึงซื้อบ่ให้มันเมือก
ใส่เกลือไปก่อนตาม เครื่องอบก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็ได้ซื้อเครื่องอบสูตรอะไรแม่ แม่ไปซื้อให้แม่ดิแม่
อันของ มาที่ไทยมา
แม่มา
เครื่องเทพ
เครื่องอบเครื่องเทศเลยเนาะ ใส่อบ เครื่องอบใส่เทศ เครื่องเทศใส่อบ ให้แม่ตำอันนี้ก่อนอันนี้ก็ซีนที่เราคั่วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเราสิเอามาเสิร์ฟหม้อ
เฮ็ดแล้วนี่
เดี๋ยวดิ
เธอโมน่ะแน่
นี่นะ
เออ แน่ เฮ็ดแล้วนั่นมันก็ข้างหูมันก็เปื้อน เอา
เฮ็ดตรงนี้
นี่
กินว่าได้บักอะไรเออ
ตำหัวสิอันฟัก ไม่เบิ่งฟัก
ชื่อจอง
นี่เนาะได้บักกะลายเนาะก็สิประมาณนี้เนาะ
จองเห็นว่าจอง
เห็น ป้อ จักโลกว่านี้นะแม่
ต้องลงไป
สอง
ทั้งขี้ทั้งตุด <laughs> อันนี้นี่เซตปิ้งเนาะอันนี้เนาะ
เด็กๆตัวนั้นเอ็ดปิ้งก่อนนะ
อันนี้จะเฮ็ดปิ้งไว้เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวให้แม่ตำเครื่องแล้วก็ให้แม่เอาใส่
เครื่องเทศของเราเราก็ตำเครื่องแล้วเนาะ และอันนี้จะเอาใบขี้หูดใส่พร้อมเลยเนาะทุกคน
อบค่ะอบ
อันนี้คือใบมะกรูดใบมะกรูดนะคะ เอาใบมะกรูดใส่ด้วย เอาใส่พร้อมเลยค่ะแล้วก็ หัวสีไข่ อันนี้เราก็ สิมาเอาหัวสีไข่ใส่เนาะตอนนี้ นี่น้องยูจะไปเอาข่าให้แม่ก่อนลืมข่าเนาะตอนนี้เพราะว่าเขาต้องมีขาดบ่ได้คือหัวข่าอ่อนเนาะลืมเอาหัวข่าอ่อนมาใส่เดี๋ยวน้องยูไปเอาหัวข่าให้แม่ก่อนเนาะ
หัวขา
เราไปเอาหัวข่ามาเนาะทุกคนเราก็สิซื้อแบบนี้นะ เครื่องอบข้าวนี้แซ่บแน่นอนค่ะ
อันนี้ ตำสปริง
อันนี้ตำสปริงวะ
เอาน้ำมา
เอาน้ำมาไว้วะ
น้ำมาเสือนี่ก่อน
ซื้อเลยวะ
เออมาเสือเลยที่อบได้
เอา ก็เดี๋ยวว่าครัวก่อน บ่แม่นวะ
คั่วหันก่อน
เอาขึ้นไปครัวแบบนี้นะ
เอาเกลือเอาแป้งนัว
เอาเกลือแป้งนัววะ เกือบลืมเกลือแป้งนัวเราเอากันนะ เอาเกลือแป้งนัวใส่ก่อนเนาะอันนี้ก็เกลือ
อันนี้
คนลาวเขาสิกินแต่เกลือไอโอดีนเนาะทุกคน
เกลือ
<laughs> ให้มันมีบ่อเกลือบ่อเดียวอยู่ประเทศลาว
เกลือไอโอดีนสิเด้อเกลือ
เกลือเวิร์นคำใช่ปะ
ไอโอดีนเวิร์นคำ
กับ แหน่เกลือไอโอดีนเวิร์นคำ
อันนี้ก็ผงชูรส
ผงชูรสนี้จะเป็นของประเทศไทยเนาะ ปลาแดกนี่ก็เป็นของประชาชน <laughs> เกลือเป็นของอันลาว ปลาแดกเป็นของประชาชน
แปลงไผ่ใช่ไหมควันกันหรอก
เรียบร้อยเนาะทุกคนก็สิประมาณนี้เครื่องอบของเฮาเนาะเฮาสิบัดนี้เฮาก็สิเอาขึ้นไปครัวเนาะ
เรียบร้อย อันนี้
อย่างเด้อเครื่องเทศนี่เนาะคือของประเทศไทยแม่ว่าสิ
กระไทยอันนี้
แม่นว่าอันเด้ออันนี้อ่านบ่ออก อ่านบ่ออกจักคำ
<laughs> อ่านบ่ออกจากคำเลยบ่ฮู้จักตัวเลย อันนี้คือเครื่องอบเนาะ
ก็หนังสือไทยน่ะ
เพิ่นว่าแม่ว่าเอามาแต่ประเทศไทย
แหน่ก็หนังสือไทย
เบิ่งแม่ยืงเบิ่งแม่ นี่เครื่องอบประมาณนี้ทุกคนอบนี่ ได้มาจากประเทศไทยเครื่องอบนี่ก็ได้อ้าว ที่มีอันเดียวได้บอกอันนี้
เขาเอิ้นเครื่องเทศน่ะอันนี้อยู่ลาวเรา
มีขี้มิ้น ประมาณนี้วะ
บ่แม่นขี้มิ้นเด้
อ้าวบ่แม่นขี้มิ้นวะ
อืม
จักแหละ <laughs> โอ้หอมขนาดเลยป้ากินข้าวดังยังพันได้ครัวซ้ำ
เอา อืม
ครัวก่อนติ
แปลงไฟแปลงไฟ
ทุกคนเมื่อกี้นี้ได้ถามพ่อไปแล้วเนาะถามว่า อบตรงเย็นนี่คั่วบ่พ่อว่าบ่คั่วมันเลยเนาะอบเลยเอาน้ำซะเลย
อืม
เอาน้ำซะ พ่อบอกเขาเด้อ
พอพอพอ
โอ้ แล้วสิเอาเครื่องเทศอันนี้ใส่เลยเนาะ
เครื่องเทศอันนี้มาแต่ไทยก็ยังว่า
แม่บ่ตำว่ะ มาที่ไทยพุ่น
บ่ อันนี้หนังสือไทยนี่
นั่นแหละ
แต่ว่า
แล้วเพิ่น
น้องอยู่ก็อ่านบ่ได้จักแม่นอันเดียว
อ่านบ่ออก อันมากอันเดือบึ้งค่ะบึ้ง
บ่ฮู้
คือแก่นบักบวบนี่แหละ <laughs> นี่คือแก่นบักบวบนี่แหละ ก็หักซื้อแบบนี้ และอันนี้ก็คือผง จากผงอันเดือสักอย่างเลยเนาะ
<laughs> ผงอ่านบ่ได้
แม่ว่ามันเสื้ออันนี้แล้วมันแซ่บเนาะแม่ฮู้ได้จังเดือว่าเสื้ออันนี้แซ่บ
เอาก็เสื้ออันนี้ระบ่
เห็นบ่
อบเขาเสื้ออันนี้หมด เครื่องปรุงนี่มาแต่ไทยหมด อยู่ลาวเขาบ่มี
แหละ
มีอยู่เขาขาย
มีแต่มันบ่คัก
เอออันนี้น่ะอันนี้น่ะอัน1,500
อัน1,500อัน1,500นี่ตกอยู่ประมาณ จากบาทเนาะ ประมาณ5 บาทนี่แหละ ประมาณ5-6 บาทนี่เนาะอัน1,500
บาทหนึ่งก็3,000 1 บาทก็3,000เพราะว่า1,000ก็300,000เลย บาทหนึ่งก็3,000นี่มันเป็นสีขึ้นนะนี่ ยอขึ้นเลย
ไป ย่อขึ้นข้างหม้อขึ้น ดีตัวทุกคนความหอมหั้นนะยังบ่ทันสุกซ้ำตอนแม่คนเครื่องซื้อนะหอมให้หอมว่าเดี๋ยวเราก็สิเอาฝาหม้อมาปลุกเนาะ
ได้
เรียบร้อยแล้วทุกคนหน้าตาของอบก็จะประมาณนี้เดี๋ยวอีกจักหน้อยเราค่อยมาไข่เบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังใดเนาะ ตอนนี้เราก็สิมาตำเครื่อง ปิ้งเนาะอันนี้คือเราจงไว้ปิ้งแล้วเราก็อบเอ็ดอบแล้วก็เอ็ดปิ้งเนาะสองเมนูเนาะนี่ แม่ก็ตำหัวสีไข่ มะเผ็ดแล้วก็เกลือปิ้งนัว
หัวผักบัว
หัวผักบัวทุกคนปิ้งแบบเอื้อบธรรมดาอันนี้เราก็บ่ได้มีอหย่างหลายเนาะเอื้อบปิ้งแบบธรรมดา เสร็จไปที่เรียบร้อยหอมขนาดเลย ขนาดว่าบ่สบายเลยนี่ยังหอมข้าวดังปะนี่ แล้วคั่นเครื่องเอือบหมดทุกตัว ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เนาะ เราก็สิเอาน้ำไปปิ้งบัดนี้ให้หม้ออบแห้งก่อนเราจึงสิปิ้งเนาะ ทุกคนค่ะตอนนี้หม้อเราก็ได้ปรุงไปเทียมห้อยเนาะเราสิมาเบิ่งหม้ออบเราเนาะ เซ็ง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 ว้าว หอมขนาดเลยป้านี่เนาะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนอันนี้ก็สุกแล้วเนาะนี่เตรียมท่าแต่ไปตักกินเนาะ นี่เบียนก้อนเฮาสิมา ปิ้ง นี่ เฮาสิเอาอันนี้มาปิ้งปิ้งซีน อบเฮาก็เอ็ดแล้วแล้วเฮาก็สิมาปิ้งซีน
แม่บอกมะเขือน้อยๆเนี่ย
ปิ้งซีนยินค่ะ ตู้แซ่บคักนี่ นี่ นี
จัก่จางก็เดินมาหุ้งเลย
เรียบร้อยเนาะทาปิ้งสุกไปเลยนะ ยังบ่ได้เอาหอมปอหอมบัวสิว่าคิดว่า
ย่างแล้วตัวมันไปเก็บ
หอมปอมแม่เสื้อละแม่หอมปอม แม่มาซอยหอมบัวใส่ตามหลัง
หอมอันนี้สุกไว้
น้องยูก็สิปิ้งฮ้อนแท้ฮ้อนว่าตอนนี้เนาะป้า
เอาอันนั้นปุ๊บแม่แปลงดีๆแม่เอาตัวใส่ปิ้งเลย
เกือบสลบ โอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็มีแขกเพิ่นมายามเนาะคือเพิ่นมากินอบเงินนำเนาะคือเพิ่นนั่นมาแต่เวียงจันทน์เนาะญาติของแม่หั้นแหละ นานๆเพิ่นบอกให้แม่ไปเสาะสัตว์ป่าแม่ก็ได้ตัวเงินมาเนาะตอนนี้เพิ่นมาฮอดแล้วเฮาก็สิตักของกินขึ้นไปสู่เพิ่นเลยเนาะ
ปุ๊บเขาอีกปุ๊บ
<laughs> ตอนนี้เนาะเพิ่นก็ได้มากินข้าวอยู่เฮือนน้องแฝดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คืออยากถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นได้กินอบเงินที่แม่ได้แต่งไปแล้วรู้สึกจังใดเนาะลองถามไอ้โจก่อนเป็นจังใดความรู้สึกกินอบเงินครั้งนี้
โอ้ อาหารอบเย็นนี่เป็นอาหารพื้นเมืองของคนท้องถิ่น ให้เรา อยู่ทาง ศูนย์กลางได้มาก็ มีเงื่อนไขก็ได้มาซิมเบิ่งแล้วก็ถือว่าเป็นรสชาติที่แซ่บญ้อนว่า ตัวเงี่ยนนี่เป็นสัตว์ธรรมชาติหาอยู่กินธรรมชาติ ฉะนั้น มัน เป็นสัตว์ที่เวลาเอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วมันจะมีความแซ่บความนัวได้รสชาติธรรมชาติแซ่บหลาย ชมเชยแม่ครัวแหน่แม่ครัว
<laughs> นี่คือแม่ครัวของเราเนาะแต่ละคนเด้รู้สึกจังใดกินอบเงินล่ะ
แซ่บเด้อแซ่บเด้อแซ่บหลายเด้อ
ลืมบอกเนาะทุกคนคือ
ก็ส้มซวยเด้อแม่ครัวเด้อ
<laughs>
มาฮอดมาถึงเหย้าถึงเฮือนดีแล้ว
เพิ่นหั้นเนาะ มาแต่ในเมืองเนาะทุกคนมาแต่เวียงจันทน์พุ่นเนาะมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์มาแล้วแม่ก็ได้ ไปซื้อเงินอยู่ตลาดเนาะบ่แม่นไปหาเองเด้เนาะต้องได้ซื้อเฮาก็บ่ฮู้สิไปหาเนาะ <laughs> ไปตลาดแล้วก็ได้พบเงินมาแล้วก็เลยว่าเอามาเอ็ดอบเงินสู่เพิ่นกินเนาะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนรสชาติของอบเงินแซ่บหลายเพิ่นว่าแต่น้องยูก็ยังบ่ทันได้ซีมดอกเนาะเพิ่นซีมเพิ่นว่าแซ่บเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปิ้งเนาะทุกคนนี่ซีมซูบ่นี่ <laughs> ประมาณนี้เนาะทุกคน
300
ทุกคนตอนนี้ของฝากเพิ่นเอามาฝากพ่อเนาะพ่อเบิ่งแน่พ่อแม่นหยังพ่อ
บีกระทิง
คืออันเด้อ
บีกระทิง
บีกระทิง
บีกระทิงกับอัญญาฟิน
กว่าจะได้มาบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะทุกคนคือเพิ่นเอามาฝากพ่อเนาะของตอนของฝากให้พ่อเนาะ อันนี้เพิ่นกะมานำกันเนาะเมื่อกี้เนี่ยเอายังบ่ได้ถ่ายเพิ่นเนาะ <laughs> อันนี้คือเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นไปนอกนึงเนาะบัดนี้กับเพิ่นเข้ามาละประมาณนี้โอเคทุกคนตอนนี้เพิ่นก็ได้กลับไปที่เรียบร้อยเนาะในการเอ็ดอบเงินให้เพิ่นกินกับประมาณนี้เนาะ ซึ่งเงินท่านเฮาซื้อมาในราคา 1,000 บาทตกเป็นเงินลาวก็สิแม่น 330,000 กีบเนาะน้องอยู่ซื้อเป็นเงินกีบเนาะก็ 330,000 กีบถ้าเป็นเงินบาทก็ 1,000 บาทประมาณนี้เลยเนาะ ก็คือเพิ่นนี่เป็น เพิ่นท่านมาแต่ อะไรก็น้องบอมกระทรวงพุ่นเนาะ สภา <laughs> เพิ่นมาแต่สภาถึกแหละเพิ่นมาแต่สภาพุ่นเนาะ
สินับถือเป็นแขกก็ว่าแม่นเป็นพี่น้องก็ว่าแม่น
คือ แม่นสินับถือเพิ่นเป็นแขกก็มาแม่นนับถือเพิ่นเป็นพี่น้องก็ว่าแม่นเนาะก็คือมีผู้หนึ่งหั้นน่ะเพิ่นเป็น ลูกเขยแบบเอื้อยของ จังใดน้องบอม
เป็นลูกเขยของเอื้อยแม่
เป็นลูกเขยของเอื้อยของแม่
เป็นหลานเขยอีแม่หลาน
หลานเขยแม่ว่าซิซับมีผู้หนึ่งค่ะเป็นหลานเขยแม่แต่เพิ่นท่านก็เป็นเพิ่นท่านมาแต่สะพาน <laughs> เพิ่นมาแต่สะพายพุ่นละเนาะแม่นเนาะ <laughs> สภาเพิ่นมาแต่สภาพุ่นเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะทุกคนเฮาก็ได้เอ็ดอบเงินให้เพิ่นกินเนาะก็คือเพิ่นเป็นคนนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นมาเนาะเฮาก็เลยว่าเป็นแขกผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเนาะเฮาก็ต้องได้รับตอนอย่างดีเลยเนาะโอเคคลิปนี้เฮาก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ
แขกผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแฟดเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะแล้วมาลุ้นกันว่าเฮาสิมีคลิปอีหยังให้ทุกคนได้เบิ่งคือสุดนี้เฮาต้องมีลุ้นเนาะทุกคนเพราะว่าบ้านของเฮากำลังสิมีงานเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ท่าโลดเนาะทุกคนสิมีคลิปใหม่ๆดีๆออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งแน่นอนเนาะคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อเนาะบ๊ายบาย